ปีใหม่หวานมาก นายใบเฟิร์น recap ชีวิต สองพันยี่สิบสาม หวานจนต้องมองบน ตั้งแต่เปิดตัวข้ามเส้น friend zone มาเป็นแฟนกัน ก็สาดความหวานใส่กันไม่หยุดสำหรับคู่ของนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ล่าสุดวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทั้งคู่ก็ได้โพสต์คลิป recap ชีวิตตลอดช่วงปีที่ผ่านมา โดยในคลิปมีช่วงเวลาหวานๆที่ได้ใช้ร่วมกัน แต่ที่แฟนๆฟินหนักมาก คือที่ทั้งคู่เรียกถึงกันในแคปชั่น โดยนายเรียกใบเฟิร์นว่าคุณแฟนคนจ๋วย และใบเฟิร์นก็เรียกนายว่าคุณแฟนที่ยักษ์ งานนี้ทำเอาคนโสดตายเรียบ โดยนายโพสต์ว่า Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่มีหลากหลายอารมณ์ เป็นปีที่มี energy ที่ดี สนุกบ้าง หมดแรงบ้าง เหนื่อยบ้าง แต่เป็นปีที่ได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หลายๆอย่าง ขอบคุณโอกาสดีๆ จากพี่ๆ เพื่อนๆ ผู้ใหญ่ทุกท่าน ผมโชคดีมากๆครับ ขอบคุณเพื่อนฝูง ครอบครัว คุณแฟนคนจ๋วย ที่มอบรอยยิ้มให้ตลอดทั้งปี แฟนคลับทุกคน และคนรอบตัวผม ที่ส่งกำลังใจ support ให้กันตลอด ขอบคุณจริงๆครับ Goodbye สองพันยี่สิบสาม ด้านใบเฟิร์นโพสต์ว่าขอบคุณปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะคะ เป็นอีกปีที่สนุก เหนื่อยแหก แต่ยังมีความสุขมาก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสำหรับทุกโอกาสที่มีให้ใบเสมอ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน ครอบครัว เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานมากมาย คุณผู้จัดการคนเก่ง คุณแฟนที่ยักษ์ และแฟนๆของใบทุกคนเลยนะคะ ที่คอยสนับสนุนทุกผลงานของใบมาตลอด ปีหน้าน่าจะได้หายคิดถึงกันแล้ว ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีกว่าเดิมของทุกคนนะคะ Love you all Hashtag Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ